เหรียญ ชนิดราคา1 สลึง 1 สลึงค่ะเหรียญชนิดราคา1 สลึงในรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะเหรียญรัชกาลที่6นะคะเหรียญเงินก็จะมี3ชนิดราคา1 สลึงรับซื้อ80 บาท2 สลึงรับซื้อ200 บาท1 บาทรับซื้อเหรียญละ400 บาทค่ะ เนี่ยค่ะขายได้นะคะทุกคนลองดูในกระเป๋าไอในเช่นหมากคุณยายในตะกร้าหมากคุณยายกระป๋องยาคุณตาลองดูนะคะมีนะคะเจอกันทั้งนั้นล่ะถ้าสังเกตดูนะคะอยู่ก้นกระป๋องอ่ะมีนะคะลองดูนะคะบ้านใครมีคุณตาคุณยายก็ลองไปรื้อหาดูค่ะ จะมีของมีค่าเยอะเขาบางที เขาเก็บไว้เขาไม่ได้ดูหรอกว่าเป็นอะไรบ้างเป็นเขาเห็นว่าเป็นเงินเขาก็เก็บแค่นั้นเองนะคะที่แท้เป็นเงินที่มีราคามีค่าทั้งนั้นเลยเนาะ มาดูกันต่ออันนี้เหรียญเงินเลยเนาะพูดถึงเหรียญเงินพูดถึงเหรียญเงินต่อ เงินรัชกาลที่6อันนี้เป็นเงินรัชกาลปัจจุบันค่ะเป็นเหรียญพระเทพ นี่ไง ที่บอกว่าเหรียญพระเทพ ท่านทรงมีหลายวาระฉลองพระชนมายุ36 พรรษาวันที่2 เมษายน 2534ค่ะ ชนิดราคา600 บาทเหรียญ600นะคะหน้าเหรียญ600 บาทเหรียญ600นี่จะเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะทุกคนเนื้อเงินแท้ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญที่ผลิตมาจากเนื้อเงินแท้พระเทพนะคะหลายคนจะเข้าใจผิดเดี๋ยวเวลาพอป้านาถบอกว่ารับซื้อเหรียญนี้ในราคาอันนี้650เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นเหรียญ10 บาทปกตินะคะป้านาถจะพยายามไม่ทำประกาศรับซื้อ จะไม่ประกาศรับซื้อเหรียญ ที่คล้ายกันแล้วหน้าเหรียญต่างกันเนี้ยนะคะเพราะว่าคนจะเข้าใจผิดเพราะอย่างเหรียญซีเรส หน้าเหรียญ600ป้านาถประกาศรับซื้อในราคา700 บาทปรากฏว่าคนเอาเหรียญซีเรสที่5 บาทเหรียญ5 บาทมาขายเขาบอกป้านาถประกาศรับซื้อเนี่ยเป็นอะไรที่แบบนะ การสื่อสารออกไปแล้วคนทำให้คนเข้าใจผิด ป้านาถก็จะพยายามไม่สื่อสารออกไปแล้วอย่างเหรียญเนี้ยเขาจะมีเหรียญ10 บาทใช่ไหมคะทุกคนเหรียญ10 บาท อันนี้เดี๋ยวถ้าป้านาถประกาศรับซื้อออกไปเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจว่าเป็นเหรียญ10 บาทอีกเพราะฉะนั้นป้านาถจะไม่ประกาศรับซื้อค่ะ จะทำคลิปบอกเล่าเฉยๆนะคะเนี่ยมีเหรียญ600 บาทนะคะหน้าเหรียญ600 บาท600 บาทเขาผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะโอเค อันนี้ป้านาถรับซื้ออยู่ที่650 มาดูกันต่อ 6เหรียญซีเรส600รับซื้อ650อันนี้เหรียญอะไรโอ้ เหรียญ5 บาทปี2546เหรียญ5 บาทปี2546รับซื้อเหรียญละ250 บาทค่ะอันนี้ก็46เนาะแต่อันนี้เขาเกรดค่ะเกรดเป็นเกรดของเกรดในประเทศนะคะ เหรียญเกรด สยามคอยนะคะ เป็นเหรียญก็คือผ่านการเกรดนะเนาะเหรียญผ่านการเกรด AU 50เขาก็คือการันตีอ่ะ การันตีว่าเป็นเหรียญ คือเหมือนมีใบ cer เนาะแบบเกรดผ่านเกรดเรียบร้อยนี่คือหมายถึงการันตีแล้วว่าแท้แน่นอน เขาก็จะมีข้อมูลรายละเอียดบอกอย่าง QR code เนี่ยตัวสแกนก็สแกนได้เลยข้อมูลของเหรียญนี้นะคะก็จะรู้เลยว่าที่มาที่ไปยังไงนะคะเขาจะมีรหัส number บอก ระบุจำนวนผลิตด้วยนะคะ182,000เหรียญเห็นไหมคะจำนวนผลิตบอกเรียบร้อยด้วยค่ะถ้าเราอยู่ในใบ cer อย่างเงี้ยถ้าเราอยู่ในตลับ cer ตลับเกรดค่ะตลับเกรดแบบนี้ก็เท่ากับว่าเรามีคู่มือ นะคะ ด้วยเรียบร้อยเลยค่ะ